อแมนด้าแซ่บสุดใจในชุดว่ายน้ำลายเสือ ฮอตกินขาดหาดไมอามี่แทบลุกเป็นไฟ สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามาดูความฮอตของอแมนด้าสาวงามตัวแทนจากประเทศไทย ที่วันนี้ไม่ว่าเธอจะขยับไปทางไหน ก็เป็นที่ฮือฮาและจับตากันทั้งแฟนนางงามและสื่อมวลชนกันเลยทีเดียวนะครับ ล่าสุดเธอเผยโฉมในชุดว่ายน้ำสุดเซ็กซี่ เรียกว่าทำเอาหาดไมอามี่ลุกเป็นไฟกันเลยทีเดียวนะครับ ไปชมความสวยและความฮอตของเธอได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับอแมนด้า ออบดัมยังปังไม่หยุด สาดความแซ่บในชุดว่ายน้ำลายเสือ เว้าสูงสุดใจ จะโพสต์มุมไหนก็เลิศเด็ดขาด ทำเอาหาดไมอามี่แทบลุกเป็นไฟ เรียกว่าฮอตไม่หยุดฉุดไม่อยู่กันแล้วตอนนี้สำหรับความร้อนแรงของอแมนด้า ออบดัม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ กับการโชว์ความเลิศความปังบนเวที Miss Universe สองพันยี่สิบ รอบ prelim ที่ผ่านมาทำเอาแทบทุกสำนักยกให้เธอเป็นตัวเต็งมงจักรวาลในปีนี้ไปแล้ว ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ก่อนสู้ศึกต่อบนเวทีรอบ final อแมนด้า ออบดัมก็ออกมาเผยภาพความปังในวันสบายๆ ริมหาดไมอามี่ กับชุดว่ายน้ำลายเสือ สีสันบาดใจ เว้าสูงโชว์หุ่นสุดเป๊ะ มาพร้อมท่าโพสเก๋ๆ กับงานสายตาสุดสะกด มองจิกเบาๆ ก็ทำเอากล้องแทบแตกไปเลย ฮอตกว่าแดดริมหาดไมอามี่ก็ความเซ็กซี่ร้อนแรงของอแมนด้านี่แหละจ้า ขอขอบคุณภาพสวยๆจาก Miss Universe Thailand และขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากกระปุกนะครับ และนี่ก็คือความสวยเผ็ดเด็ดทุกองศาของอแมนด้า ออบดัมที่วันนี้ไม่ว่าเธอจะมาในชุดไหน ไม่ว่าเธอจะเคลื่อนที่อย่างไร ก็ดูปังไปซะทุกรูป เรียกว่ามงกุฎจักรวาลปีนี้อยู่ใกล้แค่เอื้อม เป็นกำลังใจให้อแมนด้า ออบดัมคว้าชัยให้ได้มงกุฎที่สามของประเทศไทย ส่งใจไปเชียร์นางงามไทย เช้าวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ทาง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ สู้ๆ อแมนด้า เธอทำได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า สำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ แฟนเฟิร์สต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ